พี่น้องมากินก๋วยเตี๋ยวกัน สีสัน เผ็ดๆเลย
มันจะลงไลฟ์สดอยู่
ไลฟ์สดทำไม
ไม่ไลฟ์ นะ
ว่าจะไปไลฟ์สดเหรอ
บ่ไม่ไลฟ์สดนะ
เขาจะไลฟ์ทำไม
นะ ไลฟ์สดกัน
มา ผักก็มี พี่น้องมากินก๋วยเตี๋ยวตาหน่อย สวยงามแม่กินยัง
กินบ่ทันได้แสบปากมันแต่แสบอยู่ ก๋วยจั๊บ
ก๋วยจั๊บ ผักนี่
เด้อ ใส่นี่ กินแปลกๆเลย ก๋วยจั๊บใส่หอย เดี๋ยวจะกินให้ดูนะ
ใส่โหระพาป่ะหมอ
กินแปลกๆนะ
กินก๋วยเตี๋ยว สีสันสุดยอดเผ็ด
ทำใส่กันคะ
หาเหรอนะ ไม่ต้องกด หาแล้ว สีสัน อ๋อแม่ไม่ได้ถ่ายสมัยเมื่อกี้
ถ่ายแล้ว
ถ่ายยัง
ถ่ายดิ
โอ้ย
ถ่าย